คุณผู้ชมครับไปต่อกันที่อีกหนึ่งเหตุการณ์สืบเนื่องมาจากกรณีเหตุทำร้ายร่างกายหญิงสาววัย 23 ปีนะครับที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งที่จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยนะครับล่าสุดผู้ที่พักอาศัยอยู่ภายในคอนโดมิเนียมแห่งนี้ก็เรียกร้องให้ผู้ที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้ดูแลเรื่องของความปลอดภัยของสถานที่ให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้นเพราะว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยครับ อาคารคอนโดมิเนียมสูง 8 ชั้นในตำบลบางโฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการแห่งนี้นะครับ เปิดให้บริการมานานกว่า 20 ปีแล้วครับแต่เมื่อไปตรวจสอบดูระบบความปลอดภัยพบว่าในภาพรวมเนี่ยระบบความปลอดภัยยังไม่รัดกุมนะครับสะท้อนจากเหตุการณ์ของหญิงสาวที่พักอาศัยอยู่ในห้องพักเพียงลำพังแล้วถูกทำร้ายร่างกาย แม้ว่าภายในอาคารครับจะใช้คีย์การ์ดช่วยคัดกรองผู้เข้าไปภายในแต่ว่าที่บันไดหนีไฟเนี่ยกลับสามารถเชื่อมต่อไปได้ทุกชั้นโดยที่ไม่มีประตูปิดกั้น ส่วนกล้องวงจรปิดมีการติดตั้งอยู่เพียง3ตัวคือชั้นล่างสุดส่วนที่เหลืออีก7ชั้นเนี่ยไม่ได้ติดตั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นบริเวณทางเดินระหว่างห้องพักหรือว่าบริเวณหน้าลิฟต์ก็ตามครับ
ระบบความรักษาความปลอดภัยไม่แน่นอนและไม่จริงจัง คืออยากให้เข้มงวดการรักษาความปลอดภัยอย่างนี้มากกว่านี้หน่อยหนึ่ง และเรื่องกล้องอีกกล้องนึงเรื่องกล้องอีกอย่างหนึ่ง เคยติดเตียนไปแล้วร้องเรียนไปแล้วแต่ก็เหมือนเดิม
กล้องมันทำไมคะ
ก็มีแค่ ตัวเดียวแค่ทางเข้าออก
อืม
ตามชั้นต่างๆมันต้องมีรับรองความปลอดภัยใช่ไหมล่ะ
อืม
แต่นี่มีแต่ทางขึ้นทางลง
ห้องพักภายในคอนโดมิเนียมแห่งนี้นะครับรวมทั้งหมดใน8ชั้นมีมากกว่า200ห้องครับแต่กลับมีผู้พักอาศัยไม่ถึงครึ่งที่เหลือนั้นก็จะเป็นห้องว่างครับโดยประตูห้องพักไม่ได้มาตรฐานมากนักนะครับผู้พักอาศัยจึงอยากให้ทางนิติบุคคลได้เร่งติดตั้งเหล็กดัดเพิ่มขึ้นอีกชั้นหนึ่งเพื่อลดความเสี่ยงจากเหตุร้ายครับ
ถ้าเขาจะงัดมันก็จะงัดยากขึ้น
ก็เป็นกุญแจแค่กุญแจลูกบิดครับมันงัดง่ายงัดง่ายกว่าพวกลูกกรงกับ
ใช่ แล้วคือข้างในห้องอะทุกห้องเขาจะไม่มีแบบเป็นกุญแจล็อกอะค่ะ
เพชรพลอย
มีแค่เป็นลูกบิดอย่างเดียว โอกาสที่เขาจะแบบงัดมันง่ายมากเลย
เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่มีการก่อเหตุที่ประสงค์ต่อทรัพย์สินภายในคอนโดมิเนียมแห่งนี้ครับข้อมูลจากตำรวจยืนยันว่าเคยเกิดเหตุการณ์ชายเมาสุราแล้วพยายามเข้าไปชิงทรัพย์ภายในคอนโดมิเนียมแห่งนี้มาแล้วแต่ไม่มีการแจ้งความร้องทุกข์ขณะที่ตำรวจคาดหวังครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุด
ค่ะ
ภายในคอนโดมิเนียมแห่งนี้จะกลายเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้เข้าพักรวมไปถึงเจ้าของรวมไปถึงนิติบุคคล
ค่ะ
ในการที่จะยกระดับความปลอดภัยของที่พักอาศัยเพื่อป้องกันการก่อเหตุซ้ำครับ
อืม